ครับมีเพื่อนขอมาให้ทำวิธีทำขอบให้ดูใหม่นะครับ ว่าดูไม่ทันนะครับให้ดูจะทำวันนี้ทำให้ดู ช้าๆนะครับเนี่ยขอบเราไปขีดเคมีกาวนะครับเนี่ยจะเป็นเคมีกาว ขอบเท่าไหร่เราก็ขีดมาลักษณะพอดีขอบนะครับ เราไม่ต้องเผื่อนะครับเราพอดีเลย พอดีตามขอบเลยนะครับ ได้มาแล้วเราก็มารีดติด กับผ้าเลยนะครับเปิดเตาร้อนๆเลยครับใช้เตาร้อนนะครับ รีดให้กาวติด เคมีเลยครับให้เคมีติดกับผ้าเลยนะครับ อย่าให้เป็นฟองอากาศนะครับ รีด นานเท่าที่จะนานได้ครับ ถ้าเรารีดไม่นานมันก็จะเป็นฟองอากาศนะครับขอบ ตัวเคมีขอบนี่ผมเขาไม่เรียกอะไรผมก็ไม่รู้นะ ผมเรียกแต่เคมีกาว มันจะมีแบบแข็งกับแบบนิ่มนะครับ ถ้าเป็นกางเกงผู้ชายเราก็จะใช้แบบแข็งนะครับ ถ้าเป็นกางเกงผู้หญิงเขาจะใช้แบบนิ่ม รีดจนกว่า เคมีจะติดกับผ้านะครับ เราตัดขอบตาม เราต้องการเลยนะครับถ้าขอบนิ้วครึ่งเราก็ตัดนิ้วครึ่งถ้าขอบ2นิ้วเราก็ตัด2นิ้วเลยนะครับขอบเคมีนี่ แล้วเราก็มารีด ติดอย่างนี้ไอ้ขอบเนี่ย เราควรจะใช้ผ้าด้านยาวนะครับทำขอบนอก ได้ที่แล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาตัดทีนี้ เราเผื่อผ้ามาครึ่งนิ้วนะครับเผื่อมาด้านนี้ครึ่งนิ้วด้านนี้ครึ่งนิ้วนะครับ เผื่อขอบ นี่ครับด้านล่างก็ครึ่งนิ้ว นี่ครับได้แล้วก็จะเป็นขอบนอกกับขอบในนะครับในด้านล่างจะเป็นขอบใน เวลาเราเย็บอ่ะ เราก็เย็บตามริมเคมีเนี่ยครับ ด้านโค้งๆนะครับ เย็บมาประมาณ1ฝีเข็มนะครับหรือว่า1ตีนพีได้ วิ่งมาเลยสุดเลยนะครับ พอเย็บสุดเราก็กลับมาด้านนี้ แล้วเราก็มาเย็บทับคิ้ว ตรงขอบในตรงนี้ครับมันก็จะเสร็จขั้นตอนการทำขอบนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับวิธีทำขอบ นะครับรอบที่สอง เรียบร้อยแล้วครับวิธีทำขอบ